สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อุ้ยวันนี้ หมอกลงเยอะมากเลยนะคะ ก็ วันนี้เป็นวันที่รอคอยของ อ่าเจ้าสาวนะคะ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ถ้าจะแต่งงานนะคะ เป็นเป็นวันที่มีความสุขมากที่สุดของผู้หญิงคนคนหนึ่งนะคะ ที่ได้แต่งงานแล้วก็ วันนี้มันวันนี้ไม่ใช่อ๋อวันนี้ไม่ใช่เป็นวันแต่งงานนะคะ แต่เป็นวันที่ไปไปแต่งหน้าแต่งตาแล้วถ่ายรูปในร้านนะคะ ก็จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่รอคอยแล้วก็มีความสุขกับการที่เราได้แต่งหน้าแต่งตาสวยๆใส่ชุดเจ้าสาวแบบเป็นความฝันผู้หญิงทุกคนเลยนะคะ ที่จะได้ไป เอ่อลองชุดเจ้าสาวได้ใส่ชุดเจ้าสาว แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวคนที่เรารักนะคะ แบบนี้แหละที่น้องทิพย์จะถ่ายทอดให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะ ผู้หญิงคนคนหนึ่งคือมันสำคัญขนาดไหนรายละเอียดทุกทุกเส้น ทุกอะไรทุกอย่างนะคะ ที่น้องทิพย์ถ่ายทำมามันมันคือ เอ่อเป็นความภาคภูมิใจหรือเป็นความ เป็นความ เอ่อเป็นความต้องการผู้หญิงทุกคนอะที่อยากจะได้เป็นแบบนี้นะคะ คือวันที่เราไปลองชุดวันนั้นผู้หญิงเอ่อวันนั้นผู้หญิงไม่เอ่อไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าน้องทิพย์ไม่ว่าเพื่อนไม่ว่าผู้หญิงทุกคนอะก็มีความสุขที่จะได้ไปลองชุดเจ้าเจ้าสาวอย่างที่ในฝันของเราแบบนี้เนาะ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าแล้วรอรอรอเป็นคนรอคอยวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าอะไรวันรอคอยที่วันนี้ที่จะได้แต่งหน้าแต่งตาสวยๆแล้วก็ถ่ายรูป ในร้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปหา น้องเปิ้ลและว่าที่เจ้าบ่าวของเพื่อนของน้องทิพย์นะคะ ก็ไปดูกันว่าวันนี้เขาจะแต่งตัวแต่งชุดสวยขนาดไหนแล้วเราถ่ายรูป แบบไหนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไปดูร้านถ่ายรูปว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเชียงตุงเรา จะเป็นแบบเมืองไทยบ้างไหมนะคะ การถ่ายรูปแล้วการ ตกแต่งเนาะเออจะเป็นยังไงบ้างเนาะไปเราไปดูกันวันนี้ก็ดูหมอกลงดิ วิทุกคน โอ้ การที่น้องทิพย์พูดก็ มันก็จะออกควันหน่อยนะคะ วันนี้ก็ อากาศดีวันนี้ อันนี้วันนี้น่าจะมีแดดออกนะคะ ถ้ามีหมอกลงก็น่าจะมีแดดออกนะคะ นี่ <laughs> เห็นไหมคะ โอเค ไปไปไป นี่ค่ะ พี่ๆทุกคน ในที่สุดเราก็ตื่นมา เห็นหมอกลงหนาหนาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไม่จบหน้าหนาวนะคะ เชียงตุงเราหน้าหนาวจะมีสามเดือนนะคะ สามเดือน สามเดือนกว่าๆเลยนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ลำนา ปางกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วมั้ง นาปางปีนี้ไม่ค่อยมีใครเขาทำเยอะนะคะ เพราะว่าข้าวมันไม่ได้ขายด้วย แล้วก็ข้าวถูก ก็พากันทำเนี่ยไร่มันฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยมันฝรั่งจนไปถึงที่นู้นสุดสายตาเลย อันนี้หมอกบังหมดมันไม่เห็นนะคะ นี่ต้นมันฝรั่งก็จะเป็นประมาณนี้ใหญ่ๆเขียวๆแบบเนี้ยสวยๆ มาถ่ายรูปก็สวยนะ นี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วก็ นี่ก็จะไป หาเปิ้ลถ่ายรูปนะคะ ไปหาเปิ้ลไปถ่ายรูปเพื่อที่มา เพื่อที่จะเอามาติดหน้างานนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่เปิ้ลมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปไปครับ โอ๊ยแม่ครัวเรายังไม่สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี
เยอะยอ่หัวได้ได้นะ
แล้ว
วันนี้มีนั่งเหรออยู่ในจะเดี๋ยวอยู่หมูอยู่มาตุ้
ก้นยามไทย ยามไทยในเด็กจะไหนแค่นะ
มันหยามมารู้แน่กับว่าตี
วันนี้เจ้าบ่าวหล่อมาก
มันสู้ไหม
<laughs> แล้วก็สวยมากด้วยนะ
เจ้าบ่าวสวย
<laughs> ไหนดูหน่อยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เดี๋ยว
斗鱼เนาะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ นี่ชุดที่จะใส่ถ่ายรูปนะคะ นี่ คือเจ้าบ่าวนี่หน้าหวานอยู่แล้ว <laughs> แต่งหญิงก็สวย แต่งผู้ชายก็หล่อนะคะ
มาถ่ายไปเอาเครื่องบ้านไป
ตอนที่
เอาอย่างแห่
เอาไอ้
ถ่ายไปก่อนหมดหน้าเลยพี่
เจ้าเสียง ถ่ายไว้ไหนถ่ายไว้
ถ่ายไปอ่ะ
กำลังปัดถ่ายสุดแล้ว
อ่ะอยู่ไกลๆกันไงแน่
เราก็บอกว่าเหรอกอดกันแน่นอน เออ
เดี๋ยวมันจะมีคนมาเอา ทางธนาโคเลยนะ
อย่าไปเคียงกันหรอเออแบบยกกันแน่นอน หนึ่งสอง อันอีเปิดนั่งไงเส้นแสงสุดเลยนี่ไหน
เอาเสือขาย
อ๋อเสือหน้าของเนี่ย
เสือตัวก็
หายหน้าบวชเนี่ย
เออก็ที่มันตั้งกันจ้ะ
นั่งเสือกองบ้อง
เส้นแสงเต่าหูวาง
ซ้อมอันโพสท่าไว้เนี่ย
เส้นแสงตั้งเอากลาง
ตีกับหัว
ด้วยด้วยนะ
คนก็เห็นหัวเลย
เออ
มันหลอกมันเสียงเจออ่ะ โอ้โหเลยดูสุดท้ายเราซับ
เพิก
ถ่ายเอา
เดี๋ยวหาอีจิบกับ
อะไรมีอะไร
ฉากหลังชื่อเหรอ
ฮะสักหลังอยู่อะ
ฉากหลังชื่ออะไรใครไล่เหมือนยังชุดขี้หน้าแต่แล้วเราแบบเหมือนปีโป้มันสีของคุณในหา
อันตั้งหลังมาน่ะอันโพสท่า
อ๋อ
เดียวแบบเผามีอันชูคินนะนั่นนะ แต่ว่าตีเขาเอากา
ตุย เขาหาโน่นไหนเขาก็เออเขาก็มา
อืม
ก็ ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะถ่ายรูปกันแต่ว่าการถ่ายรูปก็ถ่ายแบบร้านแบบตรงนี้เนาะแล้วก็เขาจะเอาไปตัดในคอมนะคะ
ฮะ ก็อันพูดถึงไหนมาซื้อหาเมื่อกันมีแน่
ที่ไหนของเปียว เดี๋ยวที่ว่าเดี๋ยวเปียวเหรอเดี๋ยวเปียวชุดที่หนอ
อ๋อพวกเปียว
เดี๋ยวชุดที่หนอ
ปุ๊บเปียวซูคินอ่ะเป็นว่าเป็นฝา เป็นฝาดัง เก็บใส่อ่ะ
ไม่หวังนะมันบอกอ่ะ
เอาออกล้อ
อ๋อมันเสีย
เจ๊มันแสงเก็บมาตั้งได้ยัง
ลืมเดี๋ยวเจ้าเสียงลืม
มันเรียนกับพี่อะสองสามไหม
มันอะไรวะคะเหมือนบ้างไว้ติบอันหันกูเนิงอันเมื่อทอดไว้อีกนะ
เอาละ
วางๆนั้นนะ
เออ
กำลังสั่งตะเกิดเลยอ่ะ อืม
เออแบบ ไปอะ
ไม่แข่งก็ต้องเหมือนนี้จากใต้อะคนเลย
วันนี้ก็อาจจะเป็นความสุข ความสุขของเปิ้ลนะอุ้ยปิดปิดประตูปิดประตู
ไอ้เกมว่ามาต้องต้องเหมือนนี้ มาจาก
ไม่อ่ะ
ไอ้พวกว่าไหนเรามาตอนนี้
เราเราก่อนเนี่ย ข้างคนนั้นมันจะยังมุดโชว์หนึ่งต่อปัดต่อปัดอ่ะ 刚才我那我那么จะขายตัวจ้องเลยตัว
เมื่อสเก็บด้วยว่าเมื่อออกนะ
ใช่
ว่าออกนั่น
ก็ทางน้องรู้ไหนว่าเดี๋ยวเสือของของขาย สีขาวเนาะเป็นขาวเลย ใช่ก็มีกันนะ
ให้เราเยอะๆนะ มันเตอเก่งอยู่ นี่การถ่ายรูปภาพใน ในร้านก็จะตัดต่อ ในคอมเอานะคะ จาก คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวอาจจะ เป็นคนไม่ได้ออกกล้องเนาะก็จะเก่งๆหน่อยนะคะ การสอนท่าการจัดวางก็คนถ่ายรูปเขาจะรู้นะคะ
ก็ยังรู้ของผมฟังเลย
หมดเลย หมดหมด <laughs> เออยุ่มนั่นนางนี่ใช่มันแทง
เข้าเลยก็เข้าเลย
หน้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มหนึ่งสองเหมือนนั่งตัวอายอาย
มันอายอายอายใช่มันเสียง
วันที่ครับกำลังลงเลยครับ
มาค่อยว่าเป็นการถ่ายคลิปยุ้ย
อ้าว ไม่ใช่ไหม
เออออกดูแม่เยอะ อยากตั้งหลังดู
นี่มาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ จะมีแบบสองชุด แต่ผมต้องทำอีกนะคะนี่ผมยังไม่ได้ทำ หนึ่งชุด
เอามาอ่ะ
ใส่หน้าไหนไหม เจ้าบ่าวก็รอขึ้นมาอีกแล้ว ไปถ่ายไปถ่ายอีกก่อนนะคะ นี่เข้ามามั้ง มือมือว่าของแหน่หนึ่งระเบิดแหน่หนึ่งละเออ เลย มันจะเป็นชุดสากลนะคะ มีชุด ชนเผ่ามีชุด สากลแล้วก็ชุดไทย ชุดประจำด้วยนะคะ สวย นี่ก็ รอแบบนี้นะคะเราเป็นเพื่อนแล้วก็ มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนาะเราก็ถ่ายให้เขาเดี๋ยวเราจะไป อาจเป็น รูปเล็กๆแบบไปจัดงานอีกนะคะ ก็ช่วงนี้แกเจ้าสาวก็แต่งหน้าเนาะจะถ่ายรูปสวยหน่อยนะคะ ก็นี่ก็คือเจ้าบ่าวเจ้าสาว ใส่ชุดนี้เลิศเชิดมากสวยมาก
จอดทุกห้อง โอเคนะครับ one two นั่งอยู่นะ หนึ่งสอง สามสามค่ะ หนึ่งสอง ก็ยิ่ง เราไปอยู่เนี่ยอยู่นานนี่ไง เอ่อเขาของยังไป โอเค เดี๋ยวจะมีเป็น โอเค one two ยิ้มค่ะหนึ่งสองจะผ่านยิ้มเหมือนได้สอง
အဲနင်ကလည်းနော်ငါတို့ကကြေညာပေး
งาม มองดิอันนี้คือ
ยัว
เราจะมาเลือกรูป
เออในกลางนี้อยู่หน่อยพี่น้อง
เลือกรูปภาพ
อืมมังดี
คือ
เออไหนล่ะเออไหนมังนี่
มันต้องเห็นไม่มันต้องเห็นเท้าทั้งหมดอะถ้าเราไปติดหน้างานมันต้องมีเท้าไงอันนี้มันเท้ามันไม่เห็นอะ
เออ
ชอบรูปนี้อ่ะ
หลักไทยก็เด้อหลักไทยก็เด้อ นี่ก็เจอเนาะอืม ถ้าอะไรวะคะเนี่ย หนึ่งมังดิ
โหไฟเหนียวอ่ะ
ไอ้โคได้ที่เดี๋ยวบอกกันนะ
เออนี่
เออไหนเนาะ รู้สึกสิน
อันมือไก่ไงเจ๊ซัง
ใช่
มันจะต่างเออเนี่ย
สินขึ้นเป็นจากนั้นเก่ากัน
นี่สวย
อืม
หมดเท่าไหร่
สองแสนแปด สองแสนแปด
สองแสนแปด
เพิ่มรูปใหญ่มารูปหนึ่งแล้วก็
สองแสนแปดหมื่น
คนหกเกินมา
เท่ากับเงินไทย
สองแสน
ห้า ห้าพัน หกพัน
สองแสนกว่าหาพันหาพันไป
เจ็ดพัน ห้าพันหกพัน
หกพันเจ็ด
ประมาณหกพัน ไป ประมาณหกพันบาทนะคะ เอาเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งเป็นไงเจ้าสาววันนี้ได้ถ่ายรูปสนุกไหม
ก็ สนุก
สนุกมีความสุขนะคะ
สนุกดีมีความสุขดี
บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตโอเคค่ะวันนี้เราก็ได้ถ่ายรูปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รูปนะก็เดี๋ยวรอติดตามในงานนะคะที่จะได้เห็นรูปสวยๆกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
นี่จำเดียวกันเลย